สวัสดีครับ มาดูกันว่า เอฟ ซี ส่งอะไรมาให้ เออ ไอตัวนี้ไม่สนใจเลย แต่ไอตัวโน้นอยู่นอกบ้านนะ เนี่ย นะ เอฟ ซี ส่งอะไรมาให้วะไหนเปิดดูหน่อยสิจากใครนะ อ้าวตัวนี้สนใจเหรอเนี่ย อันนี้สนใจเหรอ จะแกะให้เหรอเอาแกะด้วย เออ ส่งอะไรมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอยก่อนลูกพ่อคัตเตอร์พ่ออยู่ข้างล่าง พ่อจะใช้มีดมีดอะไรนี่ มีดไอ้ เขาเอิ้นยังก็ มีดบางบ่เขาเอิ้นนะ เออ มีดบางมีดอะไรยังก็เขาเอิ้นนะ โอ้ยนะก็เลยบ่ได้อันนี้เลย นะ เออ มีดอะไรวะ โอ้ยจะเป็นคมคักย่านเมียบ่เหรอเออบ่ได้ย่านนะเมียนี่ เออขนาดด้ามมีดยังได้เอาลวดมัดไว้พี่น้องเลย เออนะ เอ้ยจับไว้พ่อดู จับไว้พ่อดูเพื่อน เออ อยากหัวมีอย่างอยู่ในนี่เออเพิ่นอยากหัวมีอย่างอยู่ในนี่อันนี้ก็ดมสุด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 อยู่ เอ๊ะใครส่งอะไรมาให้พ่อวะไหนดูสิไหนดูสิ ไหนดูสิแกะดูหน่อยโอ้โหมีกาแฟ นะมีกาแฟส่งมานะ ปั๊บมีอะไรอีกนี่มีกาแฟ นะกาแฟ แล้วก็มี อ่ามีกาแฟของลุงพลแล้วก็มีอะไรนี่ อ๋อซัน sunscreen นะครับนะครีมกันแดดเหรอ Perfect ยู วี Tone นะครับนะสิบห้ากรัมนะครับสองหลอดนะครับนะนี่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  เออแล้วก็กาแฟกาแฟสามกล่องนะครับนะกาแฟนะ เออจากใครเอ่ยกาแฟ นะแล้วก็ กันแดดนะครับนะ กันแดดสองกล่องนะครับนะ เออ อันนี้กันแดดสองหลอดนะครับนะโอ้ต้องใช้วันนี้เลยนะในกันแดดเนี่ยพอดีเลย เออเพิ่งอาบน้ำเสร็จ นะไหนดูสิไหนดูสิไม่ใช่ของกินลูกว้ายไม่ใช่ของกินตัวพ่อทำไม เอฟ ซี พ่อไม่ส่งของกินไหมหนูโอ้ขอโทษนะเสียใจด้วยนะลูกนะอุ้ยทำหน้าทำหน้าละห้อยเลยหลงก็ทำหน้าละห้อยเลยหลงอ่ะเออนะเออไม่เป็นไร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 เดี๋ยวพ่ออันนี้ให้นะอืมครับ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 จากขอบโอ้ยไม่เอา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 เออเดี๋ยวพ่อซื้อให้เดี๋ยวพ่อซื้อเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้ลูกเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้ โอ้ น้อยใจเหรอว่าไม่มีของกิน เกิดเปิดแล้วไม่มีของกินเลยเหรอโอ้อ่าอ่าอ่านั่งลงนั่งลงนั่งลงลงไปนั่งลงไปนั่งไปนั่งโน่นไปนั่งโน่นไปนั่งโน่นเออนะเออน้อยใจหรือโมโห เออ นะน้อยใจหรือโมโหเอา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 ไปแล้วนะครับนะ ใครก็ไม่รู้มาแล้วนนเออเออ ไอ้นี่ก็อยู่เขาเห็นอยู่ข้างนอกแต่มันจะเข้ามาข้างใน ก็ไปข้างนอกสิลูก เอออยู่ข้างนอกโน่นอยู่ข้างนอกโน่นน่ะเห็นไหมนน เออถ้าไปตัวเดียวมันมันไม่อะไรมากมายแต่ถ้าไปสองตัวเป็นคู่มันอันตราย นะครับเดี๋ยวก็ต้องใช้นะครับวันนี้เออใช้ครีมกันแดดก่อนเพราะว่ามันร้อนมากเลยนะครับนะ เออนี่นะครีมกันแดดสิบห้ากรัมนะครับนะ เออของแท้นะครับนะ จัดจำหน่ายโดยบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดเจ็ดสิบเก้าหมู่สองตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับนะโทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า สี่ สาม เก้า หก เก้า นะครับนะ อ่ามีเลขที่ใบจดแจ้งอะไรเรียบร้อยนะครับนะนี่แหละนะครับนะโอเคขอบพระคุณมากนะครับสำหรับผู้ที่มารับชมรับฟังแล้วก็สำหรับแม่ น่าจะเป็นใครนี่แม่สาครหรือเปล่านะครับส่งมาให้นี่นะเออ ก็สำหรับแม่ๆที่ส่งของมาให้นะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับนะที่ส่งมาให้เออ คิดว่าลูกชายหน้าดำนะครับแล้วก็เลยส่งมาให้ไม่เป็นไรนะครับเออ เออถึงจะดำนะครับนะ ก็ดำแบบไหนก็ดำแบบดำนั่นแหละนะ <laughs> เออนะก็ต้องอ่ารักษา หน้าตาตัวเองไปก่อนนะครับนะตอนนี้ดำมากนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็เออค่อยๆทำไปเรามาอยู่กลางทุ่งกลางดงเนาะ เออแต่ก็ขอบคุณมากนะเออขอบพระคุณมากนะครับนะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อนะครับนะส่งกาแฟมาให้เห็นว่ากาแฟหมดก็เลยส่งมาให้นะครับนะโอเคขอบพระคุณมากนะครับนะสอดรู้สอดเห็นนิวนะถ้าฮักก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดติดตามถ้ามีคำถามก็กดกระดิ่งเป้งๆไว้รอคลิปต่อไปสอดรู้สอดเห็นนิวสวัสดีครับบ๊ายบาย love love